ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมลุงคมพาชมพาเที่ยวครับ ผมพาท่านผู้ชมกลับมาที่ฮิมภูฮิล EP ที่ 4 นะครับ
มันดูดีไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็น กะลาอ๋อที่เขาบอกว่าจะทำ ลงแขกดำนาพรุ่งนี้ นะกานาอยู่ตรงนี้เอง โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ย ฝรั่งที่ไม่ได้ห่อจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเน่า ถูกแมลงกินหมดถ้าห่อก็ได้กินลูก มะละกอครับ ลูกดกเลยทางโน้นยิ่งดกนะครับ ถนอมมะละกอนี่ฮอลแลนด์ป่ะ
ฮอลแลนด์ผสมครับผอครับ
ฮอลแลนด์ผสมกับอะไรอ่ะ
เป็นต้นแบบ เพาะเมล็ดฮอลแลนด์อีกทีนึงครับ
อ๋อ
ไม่ได้เอาจากซอง
ก็คือเอามาปลูกแล้วหลังจากนั้นก็เอาเมล็ดจาก
ก็เอาเมล็ด ครับผม
มาอีกทีหนึ่ง
ครับแต่ก็ลูกหวานอยู่ครับ
แล้ว แต่ไม่ดกเท่ากับพันต้นมันใช่ไหม
ดกอยู่ครับผมแต่นี่คือผมปิดไปแล้ว
อ๋อ
ปิดลูกสุกไปกินแล้วครับ
เดี๋ยวลูกสุกไปกินแล้ว
ครับ
พวกนี้เอามากินตำกินนี่อร่อยไหมตรงนี้
ส่วนใหญ่ตำจะเป็นแขกนวลลูกยาวๆจะอร่อยกว่า
อ๋อตัวนั้นแข็งนวล
ครับผม
แล้วตรงป้อมๆเนี่ยอะไร
ป้อมนี่พันธุ์พื้นบ้านครับ
พันธุ์พื้นบ้าน
ครับปลูกไว้เป็นร่มเฉยๆครับ
แล้วอะไรอร่อยกว่ากัน
ฮอลแลนด์ครับฮอลแลนด์กินสุกจะหวานกว่า
ฮอลแลนด์กินสุกจะหวานกว่า
ที่เคยเอาไปให้ผอ.ชิมครับ
อ๋อตรงนี้เนาะ
จะเอานี้ไปลวก
ครับ
ลูกมันจะอยู่ตั้งแต่นี่เลยครับ
ครับ
เล็กๆต่ำ
ครับ
แต่นี้มันพอดีหมดรุ่น อันนี้ครับกระเจียวเดี๋ยวจะวันนี้จะ
อ๋อ
น้ำพริก
ตรงไหนนะไก่เจียวนี่เหรอ
ครับ
อ๋อที่ว่าปลูกนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงพ่อเดี๋ยวขอเปิดให้ดูหน่อยตอนหักอ่ะเป็นยังไง
เนี่ยเวลาเอาก็จะเอาอย่างนี้นะ
ดอกมันจะ
อ๋อ
อันนี้ดอกมันจะเล็กละ
อ๋อเอาต้นมันเหรอ
ไม่จะหอน
ดึงเอาเฉพาะดอกครับดอกตูมครับผม
ดอกเลยครับ
อ๋อดอกตูมเล็กๆอ๋อดึงอย่างนี้เลย
ครับผมจะได้ก้าน
ครับเนี่ยแล้วก็จะเอาอันนี้
จะหวานกินได้เลยอร่อย
อ๋อกินสดได้ไหม
กินได้ครับสดก็กินได้เลย
ไหนขอลองชิมสดๆหน่อย
กินดิบๆอย่างนี้ได้เลยครับผม
เอากัดทางนู้นเลยครับกัดทางนี้เลย
กัดก้นมันนะ
ครับ
ครับครับกิน
แล้วดอกมันกินด้วยได้ไหม
ได้หมดครับผม
ได้ไหม เรากัดก้น
อ๋อ
กินทางก้นจะกรอบกว่า
ก่อน
อืม
มันจะเป็นสมุนไพรอะครับ
อืม
กินกับน้ำพริกอร่อย
มันก็แก่นิดนึง
ผมปลูกไว้ปีนี้เป็น
หวานหวานอร่อยครับ
ปี ที่3แล้วครับเนี่ยปลูกครั้งเดียว
กินสดๆเลยเนาะแล้วกินกับน้ำพริกเนี่ยยิ่งน่าจะอร่อยกว่านี้อีก
กินได้ตลอด ครับ ครับน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกแมงดาครับ
ลองกินกับน้ำพริกแมงดาด้วย
แมงดา ครับ
อืม
แต่แมงดายังไม่
เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะหัวเวลาเอา
ปลูกไว้ตามคะนาทุกที่เลยครับผอ.ตรงโน้นก็ใช่
ต้องดึงอย่างนี้นะ
ได้ไงครับ
ครับเนี่ยมันจะถอนเนี่ย
อ๋อครับ
มันจะออกมาแล้วเราก็จะติกอย่างนี้ออก ก็เก็บไปเรื่อยๆตกดอกประมาณดอกละบาทนะครับ เอาไปขายที่ในบ้านนะดอกออกอย่างนี้ดอก
ไปขายที่ไหนนะ
เนี่ยในบ้านนะเขาสั่ง
อ๋อฝรั่ง
ขายดอกละบาท20 ดอกก็20 บาท
แล้วเขาเอาไปขายต่อ
ไม่เขาเอาไปกินเลยครับไปกินไปลวกน้ำพริก
คือเราขายเองใช่ไหมเราไม่ได้ไปขายส่ง
ครับ ครับผมขายเอง
เขาสั่งเราเอาไปส่งหรือเอาไปวางขาย
ครับ เขาสั่งครับ
มีไหมที่มันเยอะๆเราไปวางขาย
ก็เป็นบางครั้งครับ นานๆเก็บที
อืม
นี่มันเก็บไปแล้วชุด
พ่อปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้ปีที่3ที่4เท่านี้แล้วครับ
อืม
เอา
อืม
เดี๋ยววันนี้จะเอาไปลวก
พันธุ์มันชื่อพันธุ์อะไรนะครับ
ไอ้พันธุ์อะไรนะชื่อมันนะเขาเรียกกระเจียวหวานไอ้101อ่ะ
อ๋อพันธุ์มาจากทางร้อยเอ็ด
ครับ สั่งซื้อหัวมันมาครับ
แพงไหมครับตอนสั่งซื้อมา
มันก็กิโลแล้วประมาณ90 บาท
อ๋ออย่างนี้ถ้าเราขุดเง่าหนึ่งไปปลูกเนี่ยก็ขยายพันธุ์ได้เลยใช่ไหม
ได้เยอะครับได้เยอะเขาก็สั่งขยายเหมือนกันแต่ไม่ค่อยขยายให้เขามันเอาไว้เป็นพันก่อน
อ๋อ ครับ
เราจะเก็บไปเรื่อยๆนะนู้นนี่นะลอกไปนู้นนะ
ครับ
จะเก็บไป
อ๋อ
ลวกกับน้ำพริกหรือไอ้ลาบไอ้พวก ลาบเป็ดที่จะทำอยู่นะไปลวกแล้วอร่อยนะ
อ๋อกินกับลาบเป็ดหรือว่าไปใส่ในลาบ
ครับ ไปกินกับลาบเป็ดเลย
ครับ
ลวกเลยครับ
ครับ
ลวกเวลาเอาก็ต้องถอนมันจะได้โคนหน่อย
อ๋อ
ลวกหน่อยๆถ้ากินสดก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ลาบเป็ด
แล้วถ้าถอนขึ้นมาอย่างนี้มันไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายเขายิ่งแตกเรื่อยๆเลย
อ๋อยิ่งขยายพันธุ์ได้ดี
ครับขยายพันธุ์ได้ดี
อืม
จะเป็นสมุนไพรไปด้วยนะวันนี้
สมุนไพรมันแก้อะไรบ้างอ่ะตัวเนี้ยดอกกระเจียวเนี่ย
นี่มันน่าจะเป็นแบบ โรคหัวใจอะไรมันน่าจะได้ผมว่าเพราะว่ามันคล้ายๆดอกไอ้ขากระขิงอะ
ครับ ครับ
ลักษณะเดียวกันอะ
เดี๋ยวต้องไป search ดูซะหน่อยดอกกระเจียวพันร้อยเอ็ดเนาะมันเป็นสมุนไพรด้วยใช้รักษาอะไรบ้าง
ไอ้พวก ครับ มันแก้ความดันได้ผมว่า
ครับ
มันออกรายการนะ
ครับ
มันเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ
ครับ
ต้องกินผักปลอดสารพิษตลอด เวลาเอาถ้าดูไม่ดีมันก็จะอยู่อย่างนี้ เนี่ย
อ่า
ถอน
ต้องเปิดหาถ้า
ครับเปลือกหา
ดอกที่มันเป็นดอกใหญ่ๆแล้วอย่างนี้นะครับ
คือว่ามันแก่แล้วครับมันแก่
นี่ใช่ไหมดอกนี้ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแก่แล้ว
ครับแก่ ครับถ้าอย่างนี้มันจะอ่อนนุ่ม
ครับ
จะกินได้เลยจะกินได้เลย
ถ้าแก่นี่ทานไม่อร่อย
คำนี้อร่อยเลยนะอย่างนี้อ่อนๆมั้ยลองดูอีกครั้ง
ครับครับครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งเนาะครับขอบคุณครับ เป็นผักหวานบ้าน
ต้นผักหวานอยู่ในป่าแล้วก็กันมาปลูก มันจะสูงระดับนั้นเลย
กันนี่คือขุดมา
ไม่ไปทับแล้วเลยครับ
เอาไปทาบกิ่งมาในป่ามา
ทับอย่างนี้มาทับกิ่งมาเลย
ครับ
อันนี้ปลูกประมาณสัก ยังไม่ถึง2 ปีครับ
กินได้หรือยัง
มันแตกยอดก็กินเริ่มกินได้แล้วมันแตกยอดก็กินเลย
กิ่งตอนมาจากป่าครับผม
อะไรเอ่ย อ๋อนี่ฝรั่งเนาะ
ฝรั่งครับผมครับฝรั่งสดๆเลยครับ
ขอสองชิ้นก่อน
ครับผม
กำลังอร่อยกับดอกกระเจียวสด
โอ้
<laughs>
อันนี้ถือว่ามันแก่นิดหนึ่งแต่ยังกินได้อยู่
อันนี้ฝรั่งที่นี่เนาะ
ครับฝรั่งจากต้นแถวนี้เลยครับผม แต่ช่วงนี้ผมกำลังตัดใหม่
อร่อยอร่อย
มันหมดรุ่นครับ ผักหวานปลูกไว้แซมครับ เดี๋ยวปีหน้าก็
อันนี้บ้านหรือวะป่า
ป่าครับผมตอนเอาครับ
ตอนมาปลูก
ครับ ถ้าเป็นเม็ดก็จะช้าหน่อยแต่ถ้าตอนก็จะได้เร็วหน่อยครับปีนึงก็ได้เท่านี้แล้วครับ
เร็วๆหน่อย ครับ อันนี้ใช่ไหมนาข้าวที่ว่าจะไป
ครับ
ดำพรุ่งนี้
ใช่ครับพรุ่งนี้ก็จะทำนี่ครับพ่อจำแปลงไว้นะ
เนี่ยนี่ใช่ไหม
ครับพรุ่งนี้ก็จะลงแขกกันละกับนาล่างนั่นทีนึงครับ
มันดีตรงที่ว่ามันมีน้ำตลอดปีเนี่ยเนาะ
ครับผม
กำหนดได้เลยว่าจะให้น้ำเข้าน้ำออกสามารถที่จะระบายน้ำออกได้ไหม
ได้ครับน้ำก็ระบายลงข้างล่างเลยครับผมไปนาล่างต่อเลยครับ
พอไปนาล่างต่อเป็น
ครับพอนาล่างถ้าไม่เอาก็ลงคลอง สาธารณะไปเลยครับ
อืม อืม
สาธารณะก็จะได้น้ำเพิ่ม เป็นผลประโยชน์จากเราไป
แถมเป็นน้ำที่มีวิตามินด้วย
ครับ
มีปุ๋ย
ขึ้นน้ำตรงมาจากนู่นเลยครับผมแล้วก็ปุ๋ย
ครับน้ำปกติน้ำจากป่ามันก็มี
มีแร่ธาตุ
แร่ธาตุอยู่แล้ว
จากภูเขาเลยน้ำที่นี่กินจะอร่อยครับไม่จืดครับ
ที่นี่นะ
ครับ เป็นน้ำบัดจากภูเขาเลยครับ
สามารถทานได้
ครับผม
อืม
ก็คือใช้ลงกองแล้วก็ทานได้เลยครับ
อ๋อครับครับ
มันจะไม่จืดเหมือนน้ำทั่วไป
ครับ
นี้ก็เป็นข้าวผมลองข้าวญี่ปุ่นลงนิดนึงครับ ทีนี้ว่าจะลองปลูกดูครับ
ทั้งหมดนี่คือข้าวญี่ปุ่น
เปล่าครับแปลงเล็กนู้นครับที่คั่นไว้นิดเดียวนึงครับ
อ๋อ
หน่อยนึง
ที่ดูสีมันต่างจากพวกอยู่อันนั้นคือข้าวญี่ปุ่น
ใช่ครับ ครับจะลองเอามาปลูกที่ว่าเม็ดเล็กๆครับผม
อ๋อครับ
เม็ดอ้วนๆนะครับ
ครับเม็ดอ้วนๆก็อร่อยนะ
ครับ ครับเดี๋ยว
ถ้ามันได้ผลดีก็ลงทั้งหมดเลย
ก็เดี๋ยวว่าจะลองดูสักหน่อยก่อน
ผมว่าหุงแล้วมันขึ้นหม้อดีจังแล้วกินนุ่มด้วยเนาะ
อ๋อ อ๋อผอเคยทานแล้วใช่ไหมครับ
ข้าวญี่ปุ่นก็ทานตอนไปญี่ปุ่นแล้วก็ทานตามเซเว่นมีข้าวญี่ปุ่นนะ
ครับที่เป็นเม็ดเล็กๆกลมๆเอออ๋อครับ
ครับใช่นั่นแหละนั่นแหละกลมๆอ้วนๆนั่นอ่ะ
เดี๋ยวได้ผลผลิตแล้วเดี๋ยวชวนมาชิมอีกรอบครับ
อ๋อได้ได้ได้เลยได้เลย โอ้ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องนี่ก็
ถ้าฝนตกเย็นๆมาจะอย่างเงี้ยครับผม
สุดยอดแล้ว ครับ น้ำไอ้ที่ก๊อกก๊อกน้ำนี่ก็เป็นประปาภูเขาที่ว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับเวลาหน้าแล้งก็เปิดสวิงเกอร์
แล้วเราต้องใส่ปั๊มเพิ่มไหม
ไม่ครับผม
มันมีแรงนะ
แรงดันมาจากภูเขาเลยครับ
อ๋อเหรอไหนลองเปิดให้ดูซิว่ามันแรงแค่ไหน
ตอนนี้ผมเปิดขึ้นนาบนอยู่ครับ
อ๋อเปิดขึ้นมาบนอยู่ครับ
ขึ้นแปลงข้างบนที่ผอ.มาตอนแรก
ครับ
เพราะว่าถ้าใช้สองที่ด้วยกันแรงดันมันจะไม่พอเพราะว่าแบ่งให้ลุงครึ่งนึง
ครับ ครับ ตอนข้าวขึ้นสวยๆกำลังจะออกรวงกำลังท้องอ่อนๆเนี่ยผมว่าแถวนี้มันน่าจะสวยมากเลยเนาะ
สวยครับผมแล้วก็กางเต็นท์ได้เลยครับแถวนี้ กางเต็นท์
อืม
นอนได้เลยครับกลางคืนมาก็ ตกเบ็ดปลาช่อนเผาพร้อม
เดี๋ยวจะทีมชวนทีมออฟโรดมาแล้วครับ
ได้เลย
โอ้ได้ครับยินดีครับผม
ไม่บอกล่วงหน้างานนี้
มาเที่ยวได้
เขากำลังหาสถานที่พักผ่อนกันอยู่
นี่ตรงระบายน้ำอยู่ข้างนู้นนะครับ
ครับ
ครับ
ระบายน้ำอยู่ข้างนู้น
คือถ้ากางเต็นท์ไว้แล้วก็ตกเบ็ด ปักเบ็ดกบ ปลาช่อนไปด้วยก็ เยอะครับ <laughs>
ขวามือนี่เป็นอะไรไม้ไผ่
รางหม่อน
ไม้ไผ่สังหม่นครับ
สร้างหม่น
ครับสังหม่น
แปลว่าอะไรสร้างหม่น
มันจะลำตรง
มันเป็นไผ่
พันหนึ่ง
พันธุ์ที่เขานิยมทางอีสานแล้วก็มันสามารถกินได้ใช้ลำได้ลำตรงลำใหญ่ครับ
ใช้ประโยชน์ได้
อันนี้ผมปลูกปีนิดๆเองครับเนี่ย
ครับ แล้วหน่อมันเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
หน่อจะเยอะ ครับ หน่อก็กินอร่อยครับ
วันหลัง แล้วอันนี้กินได้ยังหน่อเนี่ย
ได้เลยครับผมขอลง
ได้แล้ว
เอออย่าเพิ่งหักนะอย่าเพิ่งหักถ้าเรามีกับข้าวเยอะอยู่วันนี้เดี๋ยววันหลังผมมาหัก
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวผมตัดไป
ครับ
อันนี้เพิ่งปีกว่าๆครับ
ให้ครับ
อ๋อเหรอ แล้วก็มีกล้วยผสมเลยนี่ก็หน่อไม้อีก
ปลูกไว้เป็นแนว เดี๋ยวไผ่โตผมก็จะตัดกล้วยออกแล้วครับผม
ครับ
ตัดไปแบบไว้เป็นแนวเฉยๆครับ
อ๋อนี่ก็กล้วยหอมไอ้ยกล้วยน้ำว้า
ครับกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง
มะลิอ่อง
มันจะออกอย่างนี้เลยหน่อย
ครับ
ออกดอกตลอดถ้ามีน้ำมีอะไรจะออกตลอดทั้งปีครับ
ออกเขาเรียกออกหน่อ
ครับออกหน่อตลอด
อืม
แล้วลำจะตรงลำใหญ่อันนี้
ลำใหญ่เลย
ครับอันนี้เพิ่ง ใหม่ๆอยู่ครับเพิ่ง
กี่ปี
ปีเดียวครับ
ปีเดียวโอ้ขนาดนี้เลยแล้วไปซื้อพันธุ์จากไหนอ่ะ
จาก จากอุตรดิตถ์ครับผม
เป็น
ทางเน็ตก็มีครับแต่แหล่งเยอะๆเขาจะอยู่อุตรดิตถ์ครับ
อืม ครับ
EP ที่ 4 ขอจบตรงนี้นะครับ พบกันอีกทีใน EP ที่ 5 ครับ ฮิมภูฮิล ลุงคมพาชมพาเที่ยวครับ